สายตานะสำคัญสุดๆนะทำอย่างไรทำอย่างไรให้สายตาเนี่ยไม่เสียหายไปกว่านี้ นี่คือแบบเคยเห็นบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะคนจีนเนี่ย จะมาเก็บใบหม่อนเนี่ยใบหม่อนเนี่ยเขาก็นำไปหั่นเนาะนำไปหั่นหั่นหั่นเหมือนชานะหั่นฝอยๆเนี่ยหั่นเป็นชาไปพึ่งแดดพึ่งลม แล้วก็นำมาชงเป็นน้ำชากินประจำประจำเนี่ยทำให้สายตาเนี่ยสดใสและไม่เสียหายไปกว่านี้เนี่ยนี่ที่เท่าที่พี่หมอเห็นเนี่ยเขาทำอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องลอกตากันเลยนะท่านก็สามารถลองทำตามคลิปนี้ได้นะโดยเฉพาะหม่อนหรือมันเบอรี่เนี่ยหาง่ายมากๆเลยนะนี่ให้ดูกันชัดๆจะๆเลยนี่คือหม่อนเนาะ สุขภาพนะไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องสายตาทุกอย่างนะมีความสำคัญสุดๆโดยเฉพาะเรื่องนี้นะจุกแน่นท้องเสียชายโครงซ้ายขวาเลอบ้างบางคนเลอเยอะนะเสียบุคลิกมากมายนะพี่หมอเนี่ย มีหลายคนเนาะให้ค่ะได้ให้พี่หมอได้เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำนะก็หายได้ดีมากๆอาการพวกนี้มันหายยากมากนะข้อดีนะข้อดีที่มีที่ปรึกษาทำให้คุณหายไวแล้วประหยัดค่าใช้จ่ายนะทำให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงดีมากๆเลยนะ ติดต่อพี่หมอเนี่ยไม่ยากเลยนะโทรเข้ามาโทรเข้ามา 097 289 4916 อยู่ในงบประมาณเบ็ดเสร็จเลยนะ 6,500 บาทค่ะ